สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ไม่ได้รดน้ำผักครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับผม เมื่อคืนฝนตก ตกหนักพอสมควรนะครับผม ตกยามเย็นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาดูสวนผักแล้วก็เก็บผักนะครับผม ไปทำเมนูยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับผม พบกับผมช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค เราไปเก็บผักกันเลยครับผม ป่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบริเวณสวนของข้างบ้านครับ อยู่ข้างๆของแปลงข้าวโพดหวานนะครับผม แปลงข้าวโพดหวานก็ โอ้โห เริ่มเม็ดตึงแล้วครับ เริ่มลูกใหญ่แล้ว เริ่มฝักใหญ่แล้วข้าวโพดครับ ข้าวโพดก็เริ่มสวยแล้วฮะ ป่าข้าวโพดอีกสักพักก็คงจะได้เก็บนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นฟักทองครับ แปลงฟักทอง 2-3 ต้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกลูกนะครับผม ยังไม่ออกลูกแต่ออกเลื้อยยาวแล้ว เริ่มออกดอกแล้วครับผม ก็มีแมลงมากินบ้างนะครับผม โอเค เบื้องต้นผมก็จะเก็บผักนะครับผม วันนี้จะไปทำเมนูอะไรดีนะครับ โอ้ ต้นมะเขือนะครับ ต้นมะเขือก็ โอ้โห มะเขือขึ้นก็แก่แล้วร่วงแล้วครับ ว่าจะมาเก็บพริกนะครับ พริกขี้หนูสวนต้นเดิมนะครับ จะไปทำพริกน้ำปลา แล้วก็จะไปเก็บกะเพราด้วยครับวันนี้ ไปเก็บกะเพรานะครับ เก็บพริกวันนี้ผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรากินกับอะไรดีเนาะ น่าจะเป็นเมนูง่ายๆครับวันนี้ เมนูยามเช้าๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาเก็บพริกเม็ดเล็กพริกเม็ดใหญ่นะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะครับผม พริกสวยๆที่สวนนะครับ เก็บบ่อยนะครับ โอเคครับ โอเค ข้างๆก็จะเป็นใบบัวบกนะครับ สวยดีจังเลยใบบัวบก ใบบัวบกเรานะครับ นี่ก็จะเป็นใบโหระพานะครับ ต้นโหระพานะครับ ก็ขึ้นเยอะเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะครับ เก็บพริกซะหน่อย พริกเม็ดใหญ่ไปโขลกนะครับพริกผัดกะเพราวันนี้ ผัดกะเพรากินยามเช้าน่าจะมีไข่เจียวด้วยนะ โอเคครับไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนของ แปลงผักหน้าบ้านนะครับผม เจอลูกแมวนะครับน่าจะมาจับนก เจอคนไม่ได้เลย นะครับลูกแมวที่บ้าน สวยๆนะฮะ หางฟูๆนะฮะ ไม่ใช่ตัวเห็นนะฮะนี่ ไม่ใช่สัตว์ป่าสงวนนะครับเป็นแมว นะครับผม ต้นบวบ ต้นบวบก็มีลูกนะฮะนี่ ต้นโอ้โห มะเขือยาว2ลูกเลย นะครับแต่ยังไม่เก็บ มะเขือม่วงก็ลูกใหญ่ๆนะครับ มะเขือม่วงก็ลูกใหญ่ๆเลย2ลูกนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่ๆโอเคครับผม ก็จะมีแปลงมะเขือเปราะด้วยครับนี่ มะเขือเปราะ1ลูกมะเขือเปราะลูกยาวๆลูกลายๆก็มีครับนี่ มะเขือเปราะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บกะเพรากันดีกว่านะครับโอ้ พอทำที่เลื้อยให้ อันนี้แล้วครับ ต้นผักละ นี่ ของโปรดผมเลยนะครับนี่ ชอบต้มจิ้มกับน้ำพริก เบื้องต้นเราไปเก็บ อันนี้ผักปังนะฮะผักปังยอดใหญ่ๆนะครับผม โอเคเราไปเก็บกะเพรากันดีกว่าครับ ไปกันต่อดีกว่า โอ้ชะอมก็เยอะเลย เดี๋ยววันหลังเก็บชะอมไปทอดใส่ไข่ดีกว่า นะครับ นี่ เดี๋ยวมันดูต้นกะเพราดีกว่าเก็บกะเพรา <coughs> เอ้าแมว ในสวนของสวนหน้าบ้านนะครับ ผมก็จะเก็บกะเพราไปผัดกะเพรานะครับผมวันนี้ เมนูผัดซะหน่อย ยามเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆ เก็บใส่ถุง เอา นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แดดก็เริ่มออกแล้วครับ แมวตัวนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะครับ เมียวเมียวเมียว เก็บกะเพราต่อดีกว่านะครับกะเพราก้านสีม่วงเลย โอเคครับขออนุญาตเก็บกะเพราก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปทำผัดเอ้ยเจออะไรเนี่ย โอ้โห ต้นหม่อนนะครับ หม่อนลูกเยอะเลยนี่ เก็บกินซะหน่อย หวานหวาน หม่อนเพียบเลยครับ ดกเลยครับบ่อน ดกเลยต้นหม่อน ออกลูกเพียบเลย นี่ก็ด้วย เนี่ยฮะ ลูกหม่อนสวยๆ เอา อะไรเนี่ย ปีนหาคนแล้ว ลงไป ดื้อนะนี่ ไหนดูสิ เจ้าเสือน้อย โอเคครับ ขอเก็บกะเพราก่อนนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือเมนูยามเช้าของเราครับ วันนี้มีไข่ด้วยนะครับ ผมไปตลาดมาก็ไปซื้อไข่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของปลาหมึกนะครับผม วันนี้ปลาหมึกน่าจะผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกกับไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวสัก 2 ฟองพอ นี่กะเพราที่ผมไปเก็บมากับพริกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เมนูยามเช้าของเราผัดกะเพราปลาหมึกกับทอดไข่เจียวนะครับผม โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะใส่พริกไปแล้วนะครับผม ใส่พริกนี้ผัดกะเพราครับ พริกเราเก็บมาจากสวนนะครับผม คั่วก่อน แล้วก็จะใส่กะเพรา ใส่ปลาหมึกนะครับ แล้วก็จะปรุงรส โอเคนะครับผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราก็จะใส่ปลาหมึกนะครับผม โอเคครับ ใส่ปลาหมึกแล้วทีนี้ ปลาหมึกที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับผม วันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกกินยามเช้าครับผม หลังจากไปเก็บผักมานะครับผม แต่วันนี้ไม่รดน้ำผักเนื่องจากว่าฝนตกเมื่อวานนะครับ ฝนตกอย่างแรงเลย เลยไม่รดน้ำ วันนี้ก็ไปเก็บผักในสวนครับ กะพงกะเพรานะครับ แล้วก็ผักต่างๆมากิน ตอนนี้เราก็จะปรุงรสไปเลยครับผม ปรุงรส ใส่ผงชูรสไปเลยนะครับ อย่างแรกเลย ซีอิ๊ว ซอสแม็กกี้นะครับผม ฝาเหลืองนะครับ น้ำตาลทรายสักหน่อยนะครับผม ชอบหวานก็ใส่เยอะ ไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหอยนะครับผม ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ในผัดกะเพราปลาหมึกของเราเช้านี้นะครับผม เมนูอร่อยอร่อยยามเช้านะครับผม โอเคครับผม น้ำปลาเราใส่มั่งครับผม นิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าน้ำมันหอยก็เค็มอยู่แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวต้นผัดก่อนแล้วเราก็จะใส่ กะเพราตอนท้ายครับตอนที่ว่าใกล้จะสุกนะครับ ให้ได้กลิ่นของกะเพรานะครับโอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ หมึกของเราก็จะสุกแล้วนะครับผม เราก็จะใส่กะเพราเข้าไปนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมนูยามเช้าของเราวันนี้นะครับผม ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผม รสชาติเยี่ยมนะครับคลุกเคล้านิดหน่อยโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำเมนูต่อไปครับผม ไข่เจียวนะครับอีกเมนูหนึ่งโอเคครับผม โอเคครับเราก็จะทอดไข่แล้วครับทีนี้ ทอดไข่เจียว ยามเช้านะครับผม โอเคครับไข่เจียวของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้โอเคเราไปกินกันเลยครับผัดกะเพรา ปลาหมึกกับไข่เจียวยามเช้านะครับผมโอเคไปเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผมยามเช้าๆนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อวานฝนตกนะครับผม ก็เลยไปเก็บผักมานะครับผมโอ้ ผักก็ จะเป็นถั่วพูนะครับผม มะเขือแล้วก็ พริกนะครับยอดกระถินด้วยแล้วก็นี่ ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผมนี่ผัดกะเพราปลาหมึก รวมถึงทอดไข่เจียวนะครับทอดไข่เจียวยามเช้าแล้วก็พริกน้ำปลานะครับผม โอเคครับผม มาครับกินข้าวด้วยกันครับยามเช้าๆเปิดเลยเปิดหัวด้วย ผัดกะเพราปลาหมึกเลย พริกน้ำปลาราดสักหน่อย เพื่อให้ได้รสชาตินะครับผม ไข่เจียว ไข่เจียว2 ฟอง พอดีกินครับ ทอดเยอะก็กินไม่หมดเอาพอดีพอดี ผัดกะเพราไข่เจียวครับวันนี้ มาครับทุกคนกินข้าวเช้าด้วยกันครับ หนึบๆดี ดวง ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกน้ำซอส น้ำผัดกะเพรา นี่อากาศครึ้มอีกแล้วครับ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว แดดก็มี ฟ้าก็ครึ้ม กับข้าวก็อร่อย ไข่เจียว เค็มดีจังเลย พริกน้ำปลาดีกว่า มีเสียงกาด้วย สุดยอดเยี่ยม กระดูกปลาหมึก บรรยากาศดีครับ แต่วันนี้ลมนิ่ง เหมือนจะ ตกแน่ๆฝนวันนี้ เผาปลาหมึก มีไข่ปลาหมึกด้วย ไข่หรือวุ้น เยี่ยม เข้ากันดีจังเลย ผัดกะเพราปลาหมึก กับแมลงวันก็มาแล้ว ปลาหมึก นกก็เยอะนะครับที่บ้าน บินเข้าบินออกเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มีนกพิราบมาด้วย ต้องจัดการนะสักวันหนึ่ง บรรยากาศดีๆยามเช้า แดดออก ลมไม่มา ฝนเหมือนจะตก ไม่ไหวแล้วครับ ต้องหนีแล้ว ข้าวก็หมดพอดี ปลาหมึก ปลาหมึก โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม